สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้สาวส่ากับเพื่อนสาวพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
มาเก็บเห็ด เห็ดหยัง พูนพอแล้วพี่น้อง พูน เก็บ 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 พี่น้อง
ไปไหนไปไหนเจ้าน่ะ
มาแม่ยาย บ่ได้แกงเด้อ เห็ด หาหัว
เห็ด
นี่ก็คือกินเอา
เอา มาพี่มาหยาดกันค่อยม่วน
นี่ก็คือกินเบิด
สามดอกงามๆ
โอ้ย พี่น้อง ได้แต่ขามัน
ถ้าฝนตกมา แป๊บนึงนะจ๊ะ
แต่ว่าใครเนี่ยอยุ่นบ่เฒ่าเนาะ
แม่นอยู่ ป้าด เห็ดหน้าแหล่พี่น้องงามงาม เออ ขาบักใหญ่สิจ้ะ หลายดอกอยู่พี่น้อง นี่จ้ะ อีกดอกน้อยๆ หนึ่ง นี่ สีม่วงงามบางอย่างค่ะ โอ้ย งามครับพี่น้อง
เอาทางอื่นเนาะ
เอาโลดไปเก็บกองไว้ เอา ช่าง
เก็บให้เราแน่ เราบ่
บ่ เก็บเอาโลด เนาะ กระต่าน้อยมาด้วยเนี่ย
นี่จักหน่อยลืมดิเนี่ย
บ่ลืม กระต่าตั้งอยู่นั่น เพีย โอ้ย
โอ้ย เยี่ยมเลยจ้ะ วันนี้เขาไม่ต้องขายโล 60 70 แล้วไม่ขายค่ะ เราขายโลละ 100 จ้ะ
แม่น ได้โลละ 100 เนาะ บาด บาด เห็ดปวกตาบสองดอกพี่น้อง
เฮ้อ แต่เห็ดปวกตาบสองดอกบักใหญ่
คือบ่จิ้มทางนี้ เพีย จิ้มทางก้อนหินเพีย ปนแล้วเลยเด้นี่เนาะ แม่จิ้มทางพี่แม่
นี่
เออ ว่าบ่เฒ่าปานใดดอก
บ่เฒ่า บ่เฒ่า อีแม่เลย มันอยากกินแก้ว เก็บเอาแม่นก่อน
เก็บเอาโลด
ล้างได้อยู่
ว่าเห็ดปวกตาบพี่น้อง บ่มามื้อนี้เนี่ย เน่าถิ่มเบิด มันกระต่าเพื่อนสาว มาแล้ว มาแล้ว ไปต่อ พ้อเห็ดหาดพี่น้อง รสชาติเป็นอย่างไร ฮะ
จำบ่ได้ว่า แต่ว่าบ่ได้
เห็ดหาด
ว่าก็ดี ก็เลยแลกเป็นแบบนึง
สีงามคัก มาเก็บเอา กะต่า ใส่กะต่าซิงนะคะ เห็ดหาดพี่น้อง ป๊าด หมู่นี่ ประมาณครึ่งกะต่าว่าสิ
หมู่บักใหญ่เนาะ
เพีย เดี๋ยวพี่น้อง เพีย แม่นเบิด เพีย เพื่อนสาวบอกว่า บ่ได้กินโดนแล้วเห็ดอันนี้ จำบ่ได้ว่ารสชาติเป็นแบบใดว่าซั่นพี่น้อง เดี๋ยวแกงกินแล้ว เดี๋ยวสิบอกรสชาติเด้อพี่น้อง เอาใส่ ใส่อีกอะ เอ้ย เดี๋ยวพี่น้อง เอาอีกอะ
คืออยู่มันบ่เปื่อยน้องว่าบ่
เออ ป๊าด หมู่บักใหญ่พี่น้อง หมู่เนี่ย เบิ่งเด้อ เป็นขี้ดินทรายได้เสยว่าหม่องนี่เนาะ นี่พี่น้อง เนี่ย มันก็เป็นเห็ดปวกให้หล่นเนาะ นี่ก็ได้ นี่พี่น้อง เป็นไงบอย บอย ป๊าด หมู่เดียว ว่ามันได้ เดี๋ยวสิ เอามาเนี่ยน่ะ เผื่อ
ดอกนี้ดอกงามอีหลี
เออ เอาคุณน่ะอีกอะ
แข็งคือดื้อพร้อมนะจ๊ะ
อยู่เหงาไหม เดี๋ยว กุ้งบักใหญ่พี่น้อง พูดอะ ป๊าด พี่น้อง เคี้ยวออบแอบไปแกงใส่เห็ดพอดีเลยพี่น้อง น่ะ เบิ่งลักษณะใบ มาดูใกล้ๆ นี่พี่น้อง ใบออบแอบ ภาษากลางเอิ้นหยังบ่รู้เด้อพี่น้อง <laughs> รู้แต่ภาษาอีสาน ป๊าด มาทั้งต้นไม้พุ่นบักหลายหนึ่ง น่ะ เพื่อนสาวเก็บ ไปแกงใส่เห็ด
เข้ากันอ่อมล่อม
พุ่นนะจ๊ะ เต็มเลยพี่น้อง เออ
เออ ดิ
เอ้ย นี่แหม พอเห็ดตะไคร้ขาวพี่น้อง เออ สี่ดอก ห้าดอกนะ นะพี่น้อง ขายาวๆ เลย นี่จ้ะ โอ้ย สี่ดอกกระเจียว รู้เรื่องเลย
แม่นบ่ จุ่มหน่อย
ไม่ใช่ล่ะ
นี่กระตา ซ้ำนี่ก้อยนี่
แม่นอยู่เถอะได้เท่านี้ก้อยแต่ป้าเรียกป้าสองนะ
เออ คุณลูกสาวหัวก็มาหอดพี่น้อง
อันเอาเถิงบ่แม่นก็สิว่าขึ้นมาน่ะ
เออ
อันเพื่อนสาวแปรสั่งขนม
เออ ผักออบแอบ
เพื่อนสาวกูผู้ใด
เพื่อนสาววีน
นั่นน่ะดอก
สั่งขนมอีหยัง
เก็บมา
สั่งขนมน้อยแพ้
เออ นั่นแหละ เห็ดก้นโคกสีเหลือง
เบิด
มาเอาเพียแม่เพียเพีย
เขา
อยู่ตีนเจ้าน่ะ เหยียบ อยู่ต้นไม้ อยู่ต้นไม้น่ะ
แม่นเบิดน่ะ มีแต่เดียวเนี่ย
งามคักดอกนั่นน่ะ เออ เหยียบอยู่ตีนแหม่ ทั้งหลังแหม่
ใส่
ตีนซ้ายแหม่
โอ้ เห็ดก้นโคกเขาน่ะ
เศร้าเดี๋ยวโทรไป โอ้ย หลวงพ่อผู้ใดโทรศัพท์ไปกัน
เอาอยู่ที่ไหนล่ะดิ อาจจะซื้อมันก็ไปละจ้า
เก็บเอา เก็บเอา
ค่ะ
คุณแม่ เพิ่งมาฮอด
กระเบียบนี่แต่มันเขา
ยางตายออก
คุณน่ะ ทีมงานหากินหมานมาครบแล้วพี่น้อง
พ่อแม่เบิ่งดีๆ ขอดใต้แม่
แม่น อยู่ตีนนั่น
โคกแม่ตัว
นั่นเด้ อยู่ต้นใต้ต้นไม้น่ะแม่อีกแม่
โอ้ย แม่นี่เหี้ย
แม่คำ โอ้ย เห็ดกอดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ย โอ้ เห็ดกอดอกบางไงป้าดขา
โอ้ มันก็เต็มแล้วล่ะ รถคันน่ะ
ดอกงามครับพี่น้อง คุณน่ะ ตั้งคู่โม่อยู่ดอกเดียว
แต่ว่าจะไปแต่เช้ามื้อนี้เนี่ยแม่นบ่
อาเพ่งได้มีแต่ดอกมันเห็ดอันนี้อย่างเดียว
โอ้ย มานทุกคน ผู้ใดมา มานเบิด กลับบ้านแล้วพี่น้อง ผู้ใดทีมงานหากินหมาน ฟังออบแอบผู้ละเต็มตา คุณ
ต้องคอยได้เห็นล้วนๆ จ้า
เออ เอาเห็ดผู้เดียวโลด กินน้ำซ้ำเมื่อยกลับบ้านแล้วพี่น้อง
ตอนนี้อยู่บ้านเนาะคุณ
เออ ไปซ้ำเมื่อยอยู่บ้านไปกินน้ำเย็นพ่อแม่
โอ้ย ให้กินน้ำนี่ก่อน
โอ้ย อย่ากินมาแซ่บ ไปพี่น้องไปพ้อกันอยู่บ้าน
ไอ้ฉลองคักเนาะ
ซื้อใส่กระต่ายไปนะผู้ละ
โอ้ย ซื้อใส่กระต่าย
มาทุตาเบิ่งกระเจ้าออกมา กระตากระเจ้างามงาม
เพีย
พี่น้อง
เพีย เพีย เบิ่งไอ้จาน
มาแล้วว่าเห็ดหน้าขาว
มีจานบ่
มีจานเปล่า เห็ดหน้าขาวอ่ะ
ผู้พาซื้อ
เป็นอย่างแม่เจ้าจะซื้อเห็ดไปขายเตะ
บุ้ย
เดี๋ยวผู้พาซื้อ ผู้พาตั้งเกียรติอยู่ของใด
ขึ้นมาโลดแต่ผู้ฉันก็บ่เคยไปเนาะ ได้ยินแต่เพิ่นว่า
ร้านครัวคุณรี
แต่ตัวขายคือเพิ่นซื้อเบิดแล้วน่ะ
พี่น้อง บ้านเพื่อนสาว เปิดร้านขายอาหาร
เจ้าเบิดแล้ว
เด้แนวสิได้กับบ้านไหม
ฝากว่า
ฝากยามดอกเห็ดเต็มตู้เย็นซื้อ
เห็ดเต็มตู้เย็นก็ได้ซื้อกินดิ
ซื้อเมียแล้ว
บ่แม่นเด้ กินดีอยู่เด้ คุณนายอยู่เฮียนน่ะ เฮ็ดไปวัดแน่ พี่น้องมาให้ผู้ละถุงละหยัง
ล้างเห็ด มันต้องลวกเนาะ มันค่อยเห็น
แม่น
มันค่อยล้างง่าย
อันนั้นจานจักบาทน่ะนะ เอามาเบิ่งดูลูก
20 บาทตัวอีเมียแล้วขายเฮากันเอง
เออ ขายเป็นจาน จานละจักบาทแม่ จานละ 20 บาทพี่น้อง มาซื้อเอาเด้อ อันนี้พระถาดนี่ฟรี
อันนี้เขาบ่เฮ็ดถาดใหญ่ คันถาดใหญ่ 50
เฮ็ด 20 บาทพอดีละ แกงกินผู้เดียว
ผู้เดียวกินบ่เบิดดอก ใส่ผักหลายๆ เอา
ผักออบแอบนี่เด้
โอ้ ขายจานยังไงละ 50 บาท ตามกระเทย
เออ เบิ่งผักออบแอบพี่น้อง
มีปีกสั่ง 100 ก็ว่าเตรียมถุง
ผักธรรมชาติด้วยน่ะ
20 บาทนะ มีคำก็สิได้ส่ำนี่ล่ะ แต่ว่ามีแต่ดอกตุ่มๆ ล้วนๆ บ่มีดอกบานจัง
เออ
ซ้ำนี่แม่ไปขนเอา ขนเอา บัดนี้บักแค่มาเห็น บ่แม่นจานนั่นเด้ จานนี่เด้
จานนี่ล่ะ
แม่ ข้อยเห็นเห็ดมีแต่ดอกก้อนผ้าถาด
ผู้หนึ่ง เออ บ่เอา
เอาเลย ข้อยเตะหนีว่าบักฮาล้มลงเอ้ย หัวบ่ไหล
พี่น้องไม่ยากึมตัวน่ะ
พี่น้อง
งามๆ ของ
หาอยู่หากินตามภาษาอีสานบ้านเฮาพี่น้อง
ข้อยบ่เอาจักดอกเลย
ล้าง แม่ ทำความสะอาด
ข้อยเตะถิ่มเบิด
ได้หลายก็ใส่จานขาย
แล้วคำว่าได้ขายผู้อื่นก็ซื้อกันเอง
เออ เหมือนกันบ่ได้ขายผู้อื่นก็ขายให้กันเอง
ขายแล้วมาซื้อเบียร์สู้กัน
เออ แล้วก็มาซื้อเบียร์สู้กันกินคือเก่าพี่น้อง อันนี้ของสาวซา ได้ส่ำนี้แหละ อันนั้นกระต่ายเพี้ยนสาว แม่เอากระต่ายซิงงิกมาดูแม่ นี่ของซิงงิกของเพื่อนสาว
อีเย็นอยากมาหา
บ่ปื้มดอกเห็ดมื้อนี้ สองบ่
อยากมาหลาย
กะมานกันยังบ่พ้นอยู่พี่น้อง
สิไปยามยายว่าซั่น
นี่ล่ะ
ก็บอกมันมานำ
หาอยู่หากิน พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ
มาอยู่มัน
อยู่นี่พอ
สวัสดีจ้า
เอาเติมบ่เฮ็ดการบ้านหรือบ่